สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับก็คลิปนี้มาพบกันกับแนวทางรอบดึกนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแนวทางทุกๆแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเนาะก็ พี่ๆบางท่านก็อาจจะอาจจะรำคาญหรือยังไงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ทำไปตามกฎนะครับพี่ๆเนาะถ้าเกิดเราไม่พูดหรือว่ายังไงนะครับก็ มันก็จะเป็นการผิดนะครับเนาะผิดกฎช่อง YouTube นะครับพี่ๆก็ พี่ๆ ก็รบกวนให้เข้าใจกันด้วยนะครับเนาะนะครับก็เข้าใจนะครับบางครั้งก็อาจจะเราพูดทุกวันทุกวันนะครับพี่ๆก็อาจจะรำคาญกันนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยในไว้ณตรงนี้นะครับพี่ๆ สำหรับแนวทางในค่ำคืนนี้นะครับผมสำหรับแนวทางในค่ำคืนนี้ ลาวกาชาดดาวโจนส์ vip ดาวโจนส์ปกตินะครับผมงวดประจำวันที่สามสิบเนาะเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ ขอให้มาเด้งๆทั้งสามรอบก็แล้วกันนะครับ เมื่อคืนนี้ ของเรานะครับมาเป็นเพียงแค่ตัว ตัวรูดกับตัวเด่นนะครับพี่ๆตัวเด่นเนี่ยมาทั้งสามรอบเนาะแต่ว่า ตัวประกบคู่ไม่โดนนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ ลาวสตาร์ vip ผมให้สองกับหกไปนะครับผลที่ออกนะครับห้าห้าห้านะครับพี่ๆนะครับรอบนี้ผมลุ้นแต่ผมหัวเราะเลยนะครับห้าห้าห้านะครับหนึ่งสองนะครับผม ของเรานะครับใครวิ่งรูดที่สองนะครับเข้าไปที่หนึ่งสองเนาะมาแค่สายรูดนะครับ ส่วนลาวกาชาดผมให้หนึ่งกับห้ารูดหนึ่งไปผลที่ออกศูนย์ห้าสองกับเก้าหกนะครับของเรา ห้าสองไม่มีนะครับใครเอาห้าไปวิ่งหรือไปรูดเข้าไปที่ห้าสองนะครับ ส่วนดาวโจนส์ vip ผมให้สองกับหกนะครับผลที่ออกสามห้าเก้ากับแปดสองนะครับก็ ข้ามไปนะครับพี่ให้สองหนึ่ง สองเจ็ด สองเก้าเนาะเขาออกแปดสองนะครับรอบนี้ ใครเอาสองไปรูดหรือไปวิ่งนะครับเข้าไปที่แปดสองนะครับอย่างที่บอก ตัวเด่นมาทั้งสามรอบนะครับแต่ว่าประกบคู่ไม่โดนนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเนาะเข้าไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับบ้านนี้แอดมินใจดีนะครับพี่ๆสำหรับแนวทาง ค่ำคืนนี้นะครับ ลาวกาชาดนะครับผมผมได้ หนึ่งแล้วก็เจ็ดนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขเจ็ด นะครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า ส่วนเจ็ดก็ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับเม็ดเดียวให้ไปที่หนึ่งเจ็ดห้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ ดาวโจนส์ vip นะครับ ดาวโจนส์ vip ผมให้ไปที่ สี่ แล้วก็แปดนะครับ สายรูด ผมให้ไปที่เลขสี่ แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า สี่สอง สี่ห้า สี่เก้านะครับเม็ดเดียวให้ไปที่แปดสี่เก้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ดาวโจนส์ปกตินะครับก็ หลังจากหยุดมาหลับสามวันนะครับพี่หยุดมาสามวันก็วันนี้ก็เบาๆก็แล้วกันนะครับสำหรับในดาวโจนส์รอบปกตินะครับ สูตรผมคิดคำนวณได้นะครับได้สามแล้วก็หกนะครับพี่พี่ สายรูด ผมให้ไปที่หกนะครับ สามหนึ่ง สามสอง สามหก หกหนึ่ง หกสอง หกสี่นะครับ สามตัวผมให้ไปที่หนึ่ง หก หนึ่งนะครับ หกสี่นะครับผมแล้วก็ สามหนึ่ง นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสลับลาวกาชาด ดาวโจนส์ vip แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับ ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้งสามรอบก็แล้วกันนะครับตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์กันทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ